เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงแล้วหรือยัง หรือจะเอาตั้งแต่บุญจะเอาตั้งแต่ธรรม แต่การเกิดของใจนั้นมีอยู่ตลอดแต่เราไม่ได้สังเกตไม่ได้วิเคราะห์ เราก็ไม่ได้สร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่อง ทำใจให้สบายวางกายให้สบายศึกษาชีวิตของเราทุกเรื่อง อันนี้หลวงพ่อเพียงแค่ย้ำแค่เตือนให้พวกท่านได้สร้างความรู้ตัววิธีการแนวทางเท่านั้นเอง พวกท่านจงไปทำให้รู้ตัวทุกอิริยาบถ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาว่าใจของเราเป็นอย่างไรใจของเรามีความอ่อนน้อมใจของเรามีความแข็งกระด้างใจของเรามีความกังวลมีความฟุ้งซ่าน เราจะแก้ไขวิธีไหน จะจัดการกับใจของเราอย่างไรทำอย่างไรเราถึงจะเข้าถึงในคำสอนของพระพุทธองค์วิธีไหนแนวทาง นั้นมีอยู่ แต่พวกเราไม่ได้ ทำให้ต่อเนื่องทั้งที่ใจเป็นบุญใจอยากจะได้บุญใจอยากจะรู้บุญใจอยากจะเห็นธรรมตัวใจนั่นแหละคือตัวธรรมแต่เวลานี้เขายังเกิดอยู่ เขายังเกิดอยู่เขายังหลงอยู่ ถ้าเราไม่ได้เจริญสติให้ต่อเนื่องเราก็ว่าเรามีสติปัญญา เต็มเปี่ยมแต่เป็นสติปัญญาของโลกีของสมมุติที่ใช้ในระดับของสมมุติ สติปัญญาที่จะเข้าไปรู้ธรรมเข้าไปรู้ใจเราต้องสร้างขึ้นมาแล้วก็ตามทำความเข้าใจ รู้ไม่ทันต้นเหตุเรารู้จักหยุดรู้จักดับ รู้จักแก้ไขปรับปรุงตัวเรา รู้จักขัดเกลากิเลสออกจากใจของเราเป็นเรื่องของตัวเราเองทุกคนไม่ใช่เรื่องของคนอื่น พระพุทธเจ้าท่านก็สอนชีวิตของเรา ท่านรู้ชีวิตของท่านดำเนินอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วก็มาสอนให้เดินตาม พวกเราจะปฏิบัติตามหรือไม่กายวิเวกเป็นอย่างนี้ใจวิเวกเป็นอย่างนี้ ใจที่ปราศจากกิเลสเป็นอย่างนี้ใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างนี้ใจที่คลายจากขันธ์ห้า หรือว่าแยกรูปแยกนามเป็นลักษณะอย่างนี้กิเลสหยาบกิเลสละเอียด ท่านบัญญัติเอาไว้หมด แม้แต่ข้อวัตรปฏิบัติขัดเขลาต่างๆไม่ว่าพระว่าโยมวชี ยิ่งพระเราก็เหมือนกันข้อวัตรปฏิบัติในระดับสมมตินี่จะมากมาย ถ้าประพฤติปฏิบัติขัดเกลาตัวเองไม่ดีก็อาจจะผิดพลาดไป ไม่ว่าพระว่าโยมวชีอะไรควรหรือไม่ควรก็ดูยิ่งพระเรานี่สำคัญ จะลุกจะก้าวจะเดินจะพูดจะคุย ให้สำรวมระวัง ยิ่งกับญาติกับโยม ก็ให้สำรวมระมัดระวังควรหรือไม่ควรสมมุติวิมุตติ สมมุติโลกวัชชะ ไปคุยกันกับ อย่างพระคุยกับญาติโยมผู้หญิงหรือว่าคุยกัน ที่ไม่สมควรก็ดูไม่เหมาะสม ก็ผิด วินัยก็มองดูแล้วก็ดูไม่สวยไม่งามก็ให้รู้จักแก้ไขปรับปรุงทุกอย่างในชีวิตจนกว่าจะขัดเกลาถึงจุดหมายปลายทางได้คือใจของเราละกิเลสได้ ก็ต้องพยายามที่วัดเราก็อย่าให้มี ถึงมีก็ให้รีบแก้ไขเสียอย่าให้ได้พูดอย่าให้ได้บอกได้กล่าวหลายครั้งหลายที ไม่ดี มันไม่สวยไม่งามไม่ว่าพระว่าโยมว่าชีทุกคนก็ปรารถนาที่จะหาทางดับทุกข์หาทางหลุดพ้น ดำเนินทุกคนก็ปรารถนาที่อยากจะได้มีความสุขไม่มีใครอยากจะ เอาความทุกข์หรอก ให้พยายามสร้างความขยันหมั่นเพียรให้มีให้เกิดขึ้น รักษาความสะอาดความเป็นระเบียบสะอาดจากข้างนอกส่งถึงข้างในจากข้างในส่งถึงข้างนอกจัดระบบระเบียบของกายของวาจาแล้วก็ของใจทำไมใจถึงเกิดทำไมใจถึงหลงความคิดการปล่อยการวางวางอะไรวางความคิดวางอารมณ์ซึ่งเป็นนามธรรมนามธรรมนี่มองด้วยตาเนื้อไม่เห็นหรอก เราต้องสร้างความรู้ตัวเข้าไปรู้ว่าเข้าไปรู้เห็นอาการของเขา อาการเกิดการเกิดการดับการหลงการรวมการเข้าไปร่วมการยินดียินร้าย นี่ใจของเรามีความกังวลมีความฟุ้งซ่านใจของเรามีกิเลส ทุกคนก็มีกันหมดนั่นแหละแต่เดิมไม่มี แต่เดิมนั้นใจไม่มีใจหลง หลงมาถึงเกิดความเกิดนั่นคือกิเลสในระดับหนึ่ง แล้วเข้าไปหลงเข้าไปยึด จนคลายได้ดับความเกิดได้คลายความหลงได้ อันนี้เราต้องมีความเพียรเป็นเลิศการดำเนินทางให้ถูกต้องให้ถูกวิธีแนวทาง ที่พระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบ การเจริญสติเข้าไปแยกรูปแยกนามตั้งแต่ศรัทธาความเชื่อ เชื่อต้องเชื่อโดยการเจริญสติให้เกิดปัญญาแยกรูปแยกนามเห็นตามความเป็นจริงไม่ใช่ว่าเชื่อแบบงมงาย แต่ทุกวันนี้ก็เชื่ออยู่แต่ยังไม่เห็นนี่ความเชื่อ ในพระรัตนตรัยเชื่อบุญเชื่อบาปเชื่อกรรมเชื่อความตรัสรู้ของพุทธองค์แต่ยังเข้าไม่ถึง ยังอยู่ในการเดินทางอยู่ เดินทางในการทำบุญให้ทานการสร้างตบะสร้างบารมี บุคคลที่จะเดินถึงจุดหมายจริงๆต้อง มีความเพียรในการสังเกตในการวิเคราะห์ให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงจนกว่าใจของเราจะคลายออกเปิดเผยตัวที่แท้จริงแม้แต่ใจก็ยังปิดกั้นตัวเองยังหลอกตัวเองอยู่ขันธ์ห้าก็มาหลอกตัวเองอยู่ ใจก็ยังเป็นทาสของกิเลสอยู่คงมีตั้งแต่สิ่งดีๆนั่นแหละมาหลอก เราก็ต้องพยายามศึกษาให้ละเอียดเสียขณะที่เรายังมีกำลังอยู่อย่าไปโทษคนโน้นโทษคนนี้ จงโทษตัวเราเองแก้ไขตัวเราเองปรับปรุงตัวเราเองอยู่ตลอดเวลา จะเป็นบุคคลที่ไปถึงฝั่งได้เร็วได้ไวอะไรที่จะเป็นประโยชน์เราก็รีบทำประโยชน์ไกลประโยชน์ไกลประโยชน์ระดับของสมมุติวิมุตติประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้พยายามทำประโยชน์ในโลกนี้เราทำปัจจุบันให้ดีอนาคตก็จะออกมาดี บอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นถ้าสอนตัวเราไม่ได้สอนใจเราไม่ได้อย่าไปเที่ยวให้คนอื่นเขาสอนไม่มีประโยชน์หรอก ขนาดตัวเรายังสอนตัวเราไม่ได้แล้วคนอื่นก็จะสอนได้ยังไง เราต้องสอนตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงตัวเราใหม่ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา จนกระทั่งนอนหลับจนกระทั่งหมดลมหายใจ จนมองเห็นความเป็นจริงจนรับรู้รับทราบได้ว่าอะไรผิดอะไรถูกก็รีบแก้ไขเสีย บุคคลเช่นนี้แหละ จะไม่ตกอับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน สร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนกันนะ ปากกันไหวพระพร้อมๆกันคอยไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจกันเอาหลวงพ่อเพียงแค่เล่าให้ฟัง